สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่มิวก็จะมาอ่านให้ฟังนะคะ นี่ที่ทุกคนพี่มิวทำเสร็จแล้วนะนี่วันลอยกระทงค่ะระบายสีเรียบร้อยแล้วสวยไหมทุกคนช่วยกันโหวตนะคะ ถ้าสวยโหวตเลขหนึ่งนะคะ
อายบ่ลง
ถ้าไม่สวยเป็นเลขสองนะ
อย่าพึ่งลงเจ้าของว่าน้องคืออายบ่ได้
โอเค จะอ่านให้ฟังแล้วนะนี่ เหลืออยู่สองบรรทัดค่ะ
คนหลายใจ มักง่ายบ่แม่นควายตัวเก่าสิยอมให้ตัวซ้ำซ้ำซัก
เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ วันหนึ่งฉันไปลอยกระทงกับพ่อกับแม่กับตากับยาย และพี่ของฉัน ฉันไปลอยกระทงกับครอบครัวของฉัน พ่อฉันขอพรกับเจ้าแม่คงคา ขอว่าให้ลูกหลานมีสุขภาพแข็งแรงมากๆ ยายฉันขอพรกับ
อายเอาความเสื่อใจน้องไปลงหน้าลายเอาคำว่าให้อภัยออกไปใส่หากิน
เจ้าแม่คงคา ยายขอว่า ให้ครอบครัว
อารมณ์หล่อเลี่ยมมาตัวน้องจนสิ้นฟังหรือเป็นสันดาน
มีความสุข มาก มาก ตา
น้องก็ลงเชื่อใจอายตั้งดนตั้งนานเพิ่งสิฮู้อายมีชู้จนผู้คนกล่าวขาน
ขอพร กับเจ้าแม่ คงคา ตาขอ ว่าให้บ้านเมือง
บ่มีจรรยาบรรณบ่ถือสาหัวมันถือว่าเป็น
ร่ม รื่น ให้ โอ เออให้ ไม่มีโควิดสิบเก้า ให้หายไป ฉันขอพรกับเจ้าแม่ คงคา ฉันขอพรว่าให้ทุก คนในครอบครัว มีความสุข แต่อันความสุขเนี่ยมันน่าจะเป็นกอไก่สองอันขอลบอันนึงกันนะคะ นี่แล้วก็เอา กล่องสีมันด้วย อ้าวเฮียเฉยเลย นี่พี่มิวมีดินสอเหลืองมาแนะนำค่ะ
อายอย่าไปคิดเสียดายเพราะผู้ชายพันนี้ โอ้ โอ้ สันดานเก่าบ่ได้ คันยังเอานิสัยหลายใจบ่ฮู้จักพอมาใส่ยังหักผู้ใดบ่เป็นยังหักเล่นเล่นหน้าด้านบ่อายเอานิสัยเก่ามาใส่ออกล่าออกลายบ่ฮู้จักอิ่ม สันดานเก่าบ่ได้
เก่าที่ได้
ก็อย่าเพิ่งมั่นใจว่าน้องนี่ไปจากอ้ายบ่ได้
จะยุ่งใหญ่
บ่แม่นแม่แม่นพ่อสิได้เอาเต้าแต่อ้ายเกิดมาพอกันตอนใหญ่สองคนหลายใจไผสิเอาไปเฮ็ดแนว
นี่ดินสอสวยไหมคะ ว้าว นี่สีชมพูนะอันนี้ความเป็นจริงมันเป็นสีฟ้า
ให้เสียวงตระกู
อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ
ล
นี่มันมีอย่างลบด้วยนะตรงนี้สีฟ้าตรงนี้สี ตุมตามให้มาสองแท่งนะคะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะ ที่ตุมตามถ้าตุมตาม มาดูก็ขอบคุณนะคะที่ให้ดินสอค่ะ
ความฮักมันกินบ่ได้คือเขากะหัวฮักคนผิดชีวิตสิชิบหายอย่าไปคิดเสียดายพวกผู้ชายพันนี้
มันคือคนดีชีวิตเสียดายจะ เสียดายพวกผู้ชายพันดี โฮ โฮ โฮ
สันดานเก่า
เกานิดใจอ้าวครับเกือบพี่มิวมาอีกแล้วใครบอกให้ครับเกือบพี่มิวมา ฮะ ใครไม่เคยสอนให้ครับเกือบ นี่ครอบคาบเกือบคนอื่นนะให้พ่อแบงค์เตียงนะเหรอ หนูชอบอย่างเงี้ย ให้พ่อแบงค์ตีแล้วไม่ต้องกินข้าวเหรอฮะไม่ต้องกินข้าวเลยเหรอ โอ๊ย ไอหนูดื้ออย่างเงี้ย กัดเลย แบบนี้เหรอทุกคนมาเอาเลยนะตัวนี้น่ะ ใครสอนให้ดื้อเหรอ คาบเกิบมาอีก ขอโทษนะเมื่อกี้แบบหมามันดื้อ ต้องมาคาบเกิบเลย ต้องกินข้าวเลย ทำไมหนูดื้อ หนูอดข้าวเหรอหนูอยากอดข้าวเหรอครับ หนูดื้ออีกแล้วนะ แม่จะโยนหนูลงทุ่งเลยนะถ้าหนูคาบอีก แม่ ไหม ถามอ่ะ หนูดื้อ งั้นจะ โยนลงทุ่งจริงๆเลย ไหมไหม หนู ตู้หนูจะเอาอย่างนี้ไหม หนูทำยังไง หือ โอ้ย ตายเลย ขอโทษอภัยด้วยนะคะ ชิบชิบ โอเค นี่ ก็คือดินสอที่ตุ้มตามให้นะคะสองเลยสีชมพูกับสีฟ้านะคะ โอเคเรามาเขียนกันเลยค่ะ ใช้สีชมพูนะคะนี่ ตรงอื่นมันเป็นกอไก่สองอันก็เลยลบมันก่อน เสร็จแล้วค่ะ มาวันนี้พี่มีจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ มาร้องเพลงกัน ร้องเพลง จะร้องเพลงให้ฟัง ร้องเพลงนั่นแหละ ทุกคนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ทุกคนไปไหนกันบ้างนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะอย่าลืมติดติดติดกดติดตามให้ด้วยนะคะ อังจุ๊มมาพี่มิวชอบดูช่องอาจจะมาที่สุดเลยค่ะกับโอป้าทัชชี่ โอเคมาสแล้วค่ะ ก็ฝากไปถึงโอป้าทัชชี่นะคะกับอาจจะมา โอเค วันนี้น้องหมาก็มาส่งอีกแล้วนะ นอนอยู่ตรงกล้องอีกแล้วนะ ขับมาแปลงแล้ว แล้วคราวนี้น้องหมีมุงมุงก็มาด้วยนะ จะมาตีกับเพื่อนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์ให้แม่มิวด้วยนะ นะ นะ อืมนะนะนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะนะนะ โอเคนะโอเคนะครับ นะครับใช้หมูปิ้งกุ้งให้เธอให้เธอกินอะไหลที่ฉันไหนยอกน้องก็มาด้วยค่ะเข้าไปนอนก่อนเลย มาดูขวดเปล่ากัน นี่คือขวดเปล่านะคะเราก็ล้างมันเรียบร้อยแล้วตอนตอนนั้นเราทำตอนนั้นเราถ่าย แต่ว่ามันก็ หมดอันนั้น โอเค เสร็จแล้วนะคะ ไปเลยสำหรับคลิปนี้ก็เลยยืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ อาจิมาอัปปะทัชชี่นะคะอย่าลืมกดติดตามให้เขาด้วยนะ